ตอนนี้ผมออกมากลางทุ่งครับ มาดูนาข้าวของเพื่อนบ้านครับ ข้าวดีซะด้วยครับ ไอ้ที่เกี่ยวแล้วก็เกี่ยว เป็นฟางเป็นอะไรครับ เดี๋ยวผมจะเอาฟางไปปลูกต้นไม้ปลูกผักสวนครัวสารพัดผักนะครับ ผมมาเที่ยวกลางทุ่งนา ดูข้าวสวยดีครับ ข้าวใช้ได้เลย สวยดีครับ ที่เกี่ยวแล้วก็เกี่ยวไป นี่ก็เริ่มจะแก่แล้ว ข้าวสวยจังครับ เริ่มเหลืองแล้วครับข้าว แต่ไม่ใช่ของผมนะครับ ของเพื่อนบ้านครับ เลยมาหาฟางไปทำปลูกผัก พวกผักสวนครัว สารพัดผักที่ปลูกครับ ตอนนี้มาที่ที่เขาเกี่ยวแล้วมีมีฟางอยู่ ครับ ผมมาเอาฟางครับ รถใสมาใส่ครับ นี่ครับฟาง เอาไปปลูกผักครับ ครับแค่นี้ก่อนครับ